เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โตวันนี้ก็อยู่กับเกม Black Clover M กันอย่างเช่นเคยนะทุกคน ก็วันนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสโนวาโคโนนะทุกคน ก็หลายๆคนก็คงจะรอคอยกันน่าดูเลยสำหรับจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสนะนี่ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ไอ้ตู้ตรงนี้มันเป็นตู้ 999 ครั้งเนาะเดี๋ยวผมเอาไว้มาสุ่มคลิปหน้าก็แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นตู้ของจูเลียสนะการสุ่มจูเลียสก็การันตีอยู่ที่ 200 เนาะก็คือจะได้แน่นอน 100% เลย ส่วนใน rate up ก็ประมาณนี้นะมีแอตตาชุดว่ายน้ำด้วยซึ่งแม่งมาอยู่ในตู้ถาวรซะงั้นเลย แล้วก็มีพวก ไอ้กลุ่มพระอาทิตย์เที่ยงคืนไม่ว่าจะเป็นลิสหรือเวสโตแล้วก็ฟาน่าแล้วก็ไลอาเนาะก็รวมๆกันหมดเลย แล้วก็มียามีแดงด้วย ตัวนี้ก็จัดว่าดีจัดว่าโดนเลยมากๆเลยนะ วันนี้ผมก็มีอยู่ทั้งหมด 16 ตัวก็อีก 7,600 เพชรนะเนื่องจากว่าสุ่มโนเอลไปเยอะพอสมควรเลย ก็หวังว่าวันนี้เราจะมาสุ่มโนวาโคโนจนได้นะ ก่อนที่เราจะไปสุ่มเราขอสุ่มฟรีเกลือไปก่อนเลย ก็เกินจริงๆนั่นแหละ ในส่วนตรงนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้ไหมในระยะเวลาตู้ของจูเลียสก็จะมีทั้งหมด 13 วันเนาะ ก็หวังว่าวันนี้เราจะได้สักตัวนั่งกลับไปนะหวังว่าจะได้ประจำตัวด้วยเนาะมันคงจะไม่เกินขนาดนั้นหรือเปล่า ในการสุ่มครั้งนี้ผมจะสุ่มเป็นแบบ skip เนาะก็เดี๋ยวไปลุยกัน10 roll แรกจัดไปเบิ่มๆ โอ้โหได้ประจำตัวของจูเลียสมาทั้งหมด2อันเลยนะทุกคนอย่างนี้ผมหวานเจี๊ยบแล้วสิเพราะว่า ผมสามารถหาตัวละครได้อย่างเดียวแล้วแต่ในตัวละครมันก็สามารถการันตีได้ซึ่งหวานเจี๊ยบ เอาละ ขอตัวละครเลยได้หรือเปล่า สูตร skip ของเรานี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ แต่ขอตัวละครได้ไหม โอ้โหนิ่งมากจังหวะนี้ ต่อสิลุยเลย มาแล้ว2ตัวละครจังหวะนี้เป็นยังไงโอ้เป็นเลโอพอลกับไลอานะทุกคน สูตร skip นี่ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้อันนี้เกลือ แต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปสุ่มน็อกล็อกเอาเพิ่มนะ โอ้โหเกลือว่ะ แต่ถือว่าคุ้มละอ่ะอีก2ครั้ง2ครั้งสุดท้ายไปเลย โอ้โห ไม่มาเลยนะทุกคน10ครั้งสุดท้ายไป โอ้โห10ครั้งสุดท้ายก็ยังไม่มา ก็ตอนนี้ผมสุ่มไปทั้งหมดประมาณ80 โลเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแลกของรางวัลก่อนนิดนึงว่ามันสามารถแลกได้หรือเปล่า มันจะใช้ประมาณ20กว่าเหรียญเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันหมุนติ้วๆเลย อันนี้ใช้ประมาณ20เนาะไอตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็ยัดๆไปเลย เดี๋ยวนะแอสตา เรียบร้อยโอเค แลกไป10ใบตึงๆเอาละมา10โลสุดท้าย หวังว่าเราจะได้นะ สำหรับโลที่90ไปเลย โอเค โอ้โหได้การแอสตาจะบ้าจริง มันอะไรมันเจ็บจี๊ดมากเลยแต่ไม่ต้องกังวลนะทุกคนว่าจะไม่ได้กันเพราะว่าเราได้กันทุกคนอยู่แล้วสำหรับจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสนะในการสุ่มนี้มันการันตีแน่นอน1ตัวเอาไปเลยนะ เดี๋ยวผมก็ไปเล่นเก็บเพชรเพิ่มก่อนก็แล้วกันเพราะผมดองที่เก็บเพชรเอาไว้เยอะมากๆเลย ก็เก็บไว้เป็นเพชรสำรองสำหรับในกรณีที่เราสุ่มแล้วเกลือเนาะ โอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปเลยครับบ๊ายบายเจนี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ